ดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คือวันเสาร์ที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2559 นะคะ ในประเทศแคนาดาจะเป็นฤดูใบไม้ร่วง หรือ Autumn จะเรียกว่า Fall ก็ได้นะคะ นี่ใบไม้จะเป็นสีเหลือง แล้วก็สีม่วง สีม่วง สีแดง สีส้ม สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆสิ เข้าไปดูใกล้ๆ นี่ค่ะ สวยไหมคะ ว้าว มีสีทองด้วย